สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการคัมภีร์วิถีร
รว
ว
ย
ย
เรามาเจอกันแบบนี้นะครับทุกวันจันทร์และวันอังคารนะครับ
ใช่ค่ะ
บ่ายโมงทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 นะครับวันนี้
ถูกต้องค่ะ
ด้านข้างพี่โอครับมีอะไรมานำเสนอครับพี่โอครับ
คือตอนนี้นะคะน้ำลายฟูมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าข้างๆโอนะคะเป็นเรื่องราวของธุรกิจน้ำปลาหวานค่ะซึ่งเขาพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสแล้วก็ใช้สูตรของคุณพ่อนี่แหละมาสร้างธุรกิจฉีกกฎทุกน้ำปลาหวานที่คุณเคยเจอบนโลกนี้เลยจะน่าสนใจมากขนาดไหนเดี๋ยวช่วงหน้าไปเจอกับเจ้าของธุรกิจเพราะว่าพี่เขารออยู่แล้วนะคะ
พูดไปกลืนน้ำลายไป ครับ โอ้โห ใช่ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเจอกับน้ำปลาหวานนะครับเดี๋ยวเราจะมาเจอกับเป็ดกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูเป็ดย่างเกลือดอนเมืองครับเจ้าของเขาน่ากินมากน่ากินจริงๆเจ้าของเขาเนี่ยนะฮะมีอาชีพประจำอยู่แล้วแต่ว่าอยากมีอาชีพเสริมแล้วก็ตอนนี้กลายเป็นที่รู้จักแล้วก็โด่งดังมากๆวิธีการในการที่จะมาถึงวันนี้ได้ยังไงไปติดตามเลยครับเปิดบันทึกคัมภีร์นอกบ้านนะครับ
ค่ะ โอ้โห เดี๋ยวแค่พูดชื่อน้ำลายก็ไหลแล้วค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีคุณผู้ชมครับสวัสดีพี่โอด้วยนะครับเปิดบันทึกคัมภีร์นอกบ้านวันนี้ผมได้รับคำแนะนำจากแฟนๆรายการมาว่าที่ดอนเมืองครับแต่แถวสำนักงานเขตดอนเมืองแห่งนี้มีของดีของเด็ดเขาบอกว่านั่นก็คือเป็ดย่างเกลือดอนเมืองแต่ว่าจุดที่ เขาบอกผมมาเนี่ยนะฮะตรงนี้เป็นร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองแต่ดูสิครับสภาพตอนนี้ไม่มีแล้วครับกลายเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์ก็เลยเกิดอาการเซ็งปิดเลยแต่ไม่เป็นไรผมไปถามเขามาแล้วว่าเขาย้ายไปอยู่ที่ไหนนี่ครับ อยู่ด้านหลังผมตรงนี้สบายๆเลยน่าสนใจมากเพราะว่าร้านนี้เขาเพิ่งเปิดมาได้แค่ประมาณปีกว่าๆเองแต่ว่าเขาสามารถขยายแฟรนไชส์ได้มากถึง6 สาขาน่าสนใจมากว่าอะไรที่ทำให้ร้านของเขาได้รับความสนใจจากแฟนๆรายการแฟนๆคนที่กินกันได้มากขนาดนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเขากันนะครับผมเอาไปพวกเรา โหคุณผู้ชมหอมมากเลย สังเกตว่าเป็ดที่นี่เขาจะใช้เป็ดตัวใหญ่มากๆเพราะว่าที่นี่เขาใช้นี่ครับเนื้อเป็ดดักคิงครับเป็นเป็ดมาตรฐานส่งออกด้วยได้รับการรับรองจากกรมปศุสัตว์รับรองว่าเป็ดที่คุณได้กินนอกจากรสอร่อยแล้วเนี่ยยังสะอาดปลอดภัยได้มาตรฐานส่งออกด้วยนะครับโอ้โหที่นี่เขา แหมใช้แต่ของดีๆจริงๆอันนี้หอมมากหอมจริงโอ้โหหอมน่ากินมาก ตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองหนุ่มหล่อคุณเปรียวของเราสวัสดีคุณเปรียวครับ
ครับสวัสดีครับผม
คุณเปรียวถามที่มาที่ไปก่อนว่าเป็ดย่างเกลือดอนเมืองเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงครับคุณเปรียว
เริ่มแรกนะครับก็ด้วยความที่เป็นคนแบบชอบกินเป็ดอยู่แล้วแล้วก็ไปตระเวนหากินเรื่อยๆจนได้รสชาติที่ใกล้เคียงและถูกใจก่อน
ถูกใจ
จนไปถามว่าเนี่ยเอาไปแบบขายสูตรเอาไหมอะไรเงี้ยเราก็ทำอย่างเงี้ยหลายร้านครับผม
ครับ
ได้มาเจ้าหนึ่ง
ครับ
ราคาถูกหน่อยเรารับไหว
ครับ
เราก็ ซื้อเข้ามาเลยซื้อเข้ามาครับแล้วก็แม่มาช่วยปรับสูตรอีกทีหนึ่งเป็นสูตรของทางร้าน
ครับ
ครับผม
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยเกิดขึ้นที่ดอนเมืองเลยไหมครับ
ก็ไม่ได้เกิดที่ดอนเมืองครับผมตอนแรกผมไปเปิดอยู่ที่เพชรบุรีครับแล้วก็ ประสบปัญหา เพราะว่า เราไม่ได้ไปดูแลเองด้วยครับแล้วก็ให้พี่คนหนึ่งทำด้วยความที่เราอยู่ที่กรุงเทพเราก็
ครับ
ไปดูแลได้น้อย
อ่า
ครับใช้เวลาเดินทางนานครับก็เลยไปบ้างไม่ได้ไปบ้างครับเลยก็เลยดูแลไม่ทั่วถึงฮะแล้วก็พี่เขาก็อยากไปทำธุรกิจ
ครับ
ส่วนตัวอะไรของเขาด้วยก็เลยล้มเลิกกันไปเราก็ไม่รัน
โอ้อันนี้ก็ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญหนึ่งเหมือนกันสำหรับคนที่ทำธุรกิจคืออย่างน้อยคือถ้าทำปั๊บมันจะต้องมีเวลาให้ต้องไปดูแลได้
ใช่ครับผม ครับ ใช่ครับต้องมีเวลาให้มันครับใช่
หลังจากร้านที่จังหวัดเพชรบุรีต้องปิดตัวลงไปคุณเปรียวก็ย้ายมาเปิดใหม่ที่ดอนเมืองซึ่งเดิมทีร้านก็เป็นแบบเต็นท์พอเริ่มจะเป็นที่รู้จักและขายดิบขายดีก็โดนเวนคืนที่อีกล่ะครับคุณเปรียวก็เลยต้องหาที่ตั้งร้านใหม่ก็คือร้านปัจจุบันนี่แหละครับแต่พอเปลี่ยนที่ตั้งร้านก็ทำให้ลูกค้านั้นมองไม่เห็นลูกค้าก็เลยลดลงไปเรียกได้ว่าปัญหาและอุปสรรคนั้นเยอะจริงๆแต่คุณเปรียวก็สู้ไม่ถอยนะครับงัดทุกกลยุทธ์ต่างๆทั้งทำป้ายบอกที่ตั้งร้านใช้สื่อออนไลน์ในการโปรโมทจนตอนนี้ร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองก็กลายเป็นที่รู้จักของลูกค้าเยอะแยะเต็มไปหมดเลยล่ะครับ เป็ดที่เราใช้เนี่ยนะฮะมันใช้เป็ดอะไรมันดูตัวใหญ่ใหญ่กว่าตามท้องตลาดทั่วไปเลย
ครับ อันนี้เป็นเป็ด พ่อพันธุ์เยอรมันนะครับคัดไซส์มาน้ำหนักประมาณ 1.9 กิโลถึง2กิโลเลยครับ
เวลาในการย่างเนี่ยมันจะนานขนาดไหนครับเพราะว่าเนี่ยดูเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนค่อยๆหมุนอย่างเงี้ยเนี่ยดูนี่ฮะ
ครับ เอาตั้งแต่หมักเราหมักด้วยกัน12ชั่วโมงครับก่อนขึ้นย่าง
หมัก12 ชั่วโมงอันนี้คือเพิ่งย่างอันนี้นานขนาดไหนครับอันนี้นานขนาดไหน
ใช่ รอบหนึ่งใช่ครับ อันนี้ อันนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับประมาณครึ่งหนึ่ง
ชั่วโมงนึงยังไม่มีทีท่าว่ามันจะได้เลยนะ
ครับ ชั่วโมงหนึ่งครับ
มันต้องใช้กี่เท่าไหร่นะ
มันก็อาจจะพอได้ครับแต่มันยังไม่สุกดีแล้วก็หนังมันจะยังไม่กรอบ
ถ้ากรอบแล้วต้องเป็นแบบนี้โอ้โหนี่แบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
เท่าไหร่ ใช่ครับ เนี่ยแบบนี้ครับเป็นรสชาตินี้เลยครับ
อันนี้กี่ชั่วโมงครับผ่านไปแล้วเวลานานขนาดไหน
อันนี้ 2ชั่วโมงครับ
2 ชั่วโมงครับดูสิครับ
ครับ
โอ้โหกว่าจะได้กินนะครับผม หน้าเรานี่ก็คือเป็นเมนูเด็ดของทางร้านใช่ไหม
ครับ ใช่ครับเด็ดๆทั้งนั้นเลยครับ
คือถ้าใครมาที่นี่จะต้องกินอะไรครับ
อย่างแรกต้องเป็นเป็ดย่างเกลืออยู่แล้วครับผม
อื
เพราะว่าตามชื่อร้านเราเลยแล้วตามมาด้วย
ม ครับ
หางหมูอบโอ่งจะมีซี่โครงหมูอบโอ่งครับ
ครับผม
ครับตามมาด้วยลาบเป็ดเป็นเครื่องเคียงแล้วก็
ลาบเป็ดครับ
ตำข้าวโพดครับผม
ครับ
แล้วก็เมนูตำกุ้งสด
โอ้นี่เรียกว่าเด็ดเยอะมากอันนี้คือแค่ส่วนหนึ่งใช่ไหม
ครับผม ครับแค่ส่วนหนึ่งของทางร้านเท่านั้น
คือที่ร้านน่าจะยังมีอีกหลากหลายเมนูเลยใช่ไหมครับผมก่อนที่เราจะไปชิมนะครับถามก่อนเลยว่าเราคิดว่าจุดเด่นจุดแข็งเลยของร้านเป็ดย่างเกลือดอนเมืองของเราเนี่ยคืออะไร
ใช่ครับ เป็ดย่างเกลือของเราเนี่ยนะครับเป็นเป็ดที่ตัวใหญ่
ครับ
ครับหนังกรอบแล้วก็เนื้อนุ่มครับผม
เดี๋ยวผมจะลองชิมเดี๋ยวผมจะไม่เชื่อว่ามันจะกรอบจริงขออนุญาตใช้มือนะครับขออนุญาต
ซึ่ง <laughs> ครับผมต้องลองดูครับแล้วก็เป็นแบบ
อือหือ
ขนาดพิเศษ ครับผมแล้วก็
โหอร่อยมากเลย
เนี่ยครับ
ตัวละเท่าไหร่นะครับ
300 บาทเท่านั้นครับตอนนี้
300 บาทเท่านั้น
ครับผม
โอ้โหวันนึงขายได้กี่ตัวครับเนี่ย
ตอนนี้ก็ประมาณ40 50 up ครับ40 50 up วัน
โอ้ 40-50 อัพเลยเหรอเราใช้วิธีการทำการตลาดยังไงให้ลูกค้าเนี่ยรู้จักมากขึ้นแล้วก็สามารถหากลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้เพิ่มขึ้นด้วยฮะ
ครับผม ครับก็เริ่มจากที่ตัวเราก่อนเลยครับแล้วก็ตัวของร้านเราคนที่ร้านก็คือ เราพยายามดึงใจลูกค้าด้วยรสชาติอาหารไม่พอก็ต้องมีการบริการที่ดีครับ
วางอนาคตเป็ดย่างเกลือดอนเมืองไว้ยังไงบ้างครับผม
อนาคตอยากปีนี้ว่าจะทำให้ได้สัก10 สาขาก็คือเป็นแฟรนไชส์นะครับเพื่อ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนร้านคุณเนี่ยเพิ่งเปิดได้ยังไม่2 ปีดีเลยนะคุณคิดการใหญ่เลยนะคุณเปรียว
ครับผม ครับ ก็หนึ่งนะครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงของโควิดด้วยแล้วก็
ครับ
คืออยากจะแนะนำว่า แฟรนไชส์ของเราเนี่ยเป็นการขายสูตรขาดนะครับ ก็คือสามารถทางร้านจะสอนทุกอย่างเลยแล้วก็บอกทุกอย่างสามารถไปเปิดเองได้โดยไม่ต้องรับของจากเราเลย
คือเรียนจนกว่าจะเป็น
ใช่จนกว่าจะเป็นครับกี่รอบก็ได้ครับ
เรียนจนกว่า กี่รอบก็ได้คือจนกว่าเนี่ยจะย่างได้หนังกรอบอร่อยเหมือนที่นี่
กลับมาเรียนกี่รอบก็ได้ ครับ ครับผมใช่ครับผม
คิดว่าความพีความสำเร็จของเป็ดย่างเกลือดอนเมืองคืออะไรที่ทำให้ตอนนี้เนี่ย เปิดมาได้ระยะเวลาไม่ทัน2 ปีดีเนี่ยมันสามารถขยับขยายแล้วก็มีสาขาถึง6 สาขาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออะไรครับ
การ ต่อสู้กับอุปสรรคอะไรหลายอย่างที่มันผ่านเข้ามาในเราไม่เคย ถอยเราก็สู้ขาดใจครับเพื่อพัฒนาร้านแล้วก็เพื่อจะทำให้มันดียิ่งๆขึ้นไปครับ
แล้วสมมุติถ้าคุณผู้ชมดูอยู่เนี่ยดูจบรายการจบปั๊บเนี่ยโทรมาปั๊บมีสิทธิพิเศษอะไรให้กับแฟนๆรายการหน่อยไหมครับ
อ่า
<laughs> ช่วงเวลาที่ผมรอคอยมานาน
ก็ ผมให้เลยครับ3ท่านแรกผมให้เป็ดย่างเกลือท่านละ1ตัวเลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ให้ไงใ
ให้เป็ดย่างเกลือท่านละ1ตัวเลยครับ3ท่านแรก
ห้ฟรีเลยเหรอ
ให้ฟรีเลยครับ
ไม่ต้องซื้ออะไรก็ได้เนี่ยนะโทรมาแค่บอกว่าผมดูจากรายการคัมภีร์วิถีรวยอยากกินมากเลยครับ
ไม่ต้องซื้อเลยครับผม ครับ ครับผมให้ไปเลยครับเป็ดย่างเกลือ1ตัว
คุณเตรียมรับโทรศัพท์เลยผมบอกเลยวันนี้ขอบคุณคุณเปรียวมากนะคร
3 ท่าน ขอบคุณครัับ
บ ใครที่สนใจครับอย่าลืมนะครับรีบโทรมาเลยครับเบอร์โทรศัพท์อยู่หน้าจอได้เป็ดย่างฟรีๆเลยนะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่ทันก็โทรมาได้
โอ้โหคัมภีร์วิถีรวยช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่อีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่น่าสนใจมากๆกับธุรกิจน้ำปลาหวานค่ะในช่วงที่เขาจำเป็นจะต้องสร้างทางเลือกใหม่ให้กับทางเดินของชีวิตเขาเลือกหยิบจับธุรกิจนี้วันนี้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อว่าพิเศษนะคะต้อนรับคุณต้าเจ้าของธุรกิจน้ำปลาหวานพิเศษสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับพี่ต้าครับผม
รับคุณโอครับสวัสดีครับคุณบีมครับ
นะคะจริงๆเรามีโอกาสคุยกับพี่ต้านอกรอบแล้ว
ใช่ครับเรื่องราวของพี่ต้าน่าสนใจมาก
ก่อนหน้าที่จะมาทำน้ำปลาหวานนี่จริงๆไม่ได้ทำน้ำปลาหวานเลยไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรพวกนี้เลยใช่ไหมคะพี่
ใช่ ทำอะไรมาก่อนพี่ต้า
ใช่ครับ เมื่อก่อนทำอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์อยู่ครับ ครับ
<laughs> ฟังน้ำเสียงฮะ
เป็นวิศวกรซึ่งไม่เกี่ยวอะไรเลย
ทำอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ใช่คนละทางกันเลยแล้วชีวิตไปพลิกผันมาทำน้ำปลาหวานได้ยังไงครับพี่
ครับ ก็เศรษฐกิจทุกวันนี้เราก็ทราบอยู่นะครับว่าเป็นยังไงครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ถึงจุดเปลี่ยนที่ว่าเราจะต้องทำยังไง ที่จะไปต่อได้
ครับ
ครับก็เลยมาคิดว่าคนเราเนี่ยทุกคนเนี่ยนะครับ
อ๋อนี่คือภาพของโรงงานของพี่ต้า
ก็ต้องทาน ครับ
โอ้โห คนละทางกันเลยนะครับเนี่ย
ครับคนละเรื่องครับ
โอ้โหนี่เป็นธุรกิจเกี่ยวกับชิ้นส่วนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ
ใช่ครับ ครับ
นะคะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับธุรกิจเรื่องของฟู้ดหรือว่าอาหารเลย
ครับ
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ดูโรงงานก็ใหญ่โตแต่ว่าท้ายที่สุดมันก็มีความไม่แน่นอน
ดูใหญ่โตนะฮะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมพี่
เนี่ยแหละครับคือคำตอบเลย
ค่ะ
ครับ
นะคะทีนี้เราทำยังไงต่อพอรู้สึกว่าโอ๊ยมันถึงทางตันละกับการทำงานด้านอิเล็กทรอนิกส์
ครับเรา อย่างผมเองเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยว
ครับ
ค่ะ
ชอบทาน
ครับ
ที่ไหนอร่อยก็
ก็ไปกิน
จะไปครับก็ขับรถไปอะไรอย่างเงี้ยครับก็ มาคิดว่าเอ๊ะเราเป็นคนชอบกินก็คงเหมือนทั่วๆไปเหมือนคนทั่วไปครับผมก็เลยเอ๊ะถ้างั้นเรามาทำของกินดีกว่าแต่ทีเนี้ยของกินเนี่ยถ้าจะทำเนี่ย
ครับ
ของกินที่อะไรล่ะที่มันทำแล้วอยู่ได้นานเพราะ
ค่ะ
ครับ
เราเองก็มือใหม่
ครับ
ถ้าไม่งั้นเนี่ยสมมุติว่าผมขายก๋วยเตี๋ยวสมมุตินะครับสมมุติว่าผมขายก๋วยเตี๋ยวถ้ามันขายวันนี้มันขายไม่ได้อะวัตถุดิบเป็นไงล่ะครับ
อ๋อครับ อืม
มันก็ต้องทิ้ง
ครับ
แล้วอย่างเงี้ยเราจะไปต่อยังไง
อืม
ครับก็เลยคิดไปคิดมา ก็มีสูตรเรื่องน้ำปลาหวานเนี่ย
ครับ
ค่ะ
นะครับที่เก็บไว้ก็เลยเอามาดูมาลองทำใช่ครับครับผม
อันนี้คือเป็นสูตรของที่บ้าน สูตรของคุณพ่อเลยโอ้ยอดเยี่ยม
ครับ แล้วก็ พอมาทดลองทำเราก็เจอปัญหาอะไรหลายอย่างอย่างที่เราไม่เคยทำ
ค่ะ อย่างเช่นอะไรบ้างปัญหาที่เจอเลยที่ทำ
ครับผม
ก็
แรกๆค่ะ
หม้อแรกเลย กะปิไหม้ครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดีด้วยค่ะ <laughs> กะปิไหม้เลย
แล้วก็ดังเลยครับ ครับ
และเห็นบอกว่าไม่ใช่ไหม้ธรรมดานะไหม้จนกระทั่งคน
ครับ
ไม่แบบว่าคน
อื่นๆต้องมาเตือนนะ
เพื่อนบ้านนี่แบบ
สรรเสริญเยินยอกันเลยทีเดียวนะฮะ
มันเหม็นมาก <laughs> เขาพูดในใจมั้งครับ
เออ
ตลบอบอวน
ค่ะ
ครับครับผมก็
แล้วมันท้อมันทำให้เราท้อไหมโอ้โหหม้อแรกมาก็
ท้อครับท้อครับ หม้อแรกในชีวิตเลยที่มาทำน้ำปลาหวานก็เกิดจากความที่เราไม่ละเอียด
อืม ค่ะ
ในเรื่องของสูตรแล้วก็ความที่เราไม่มีบทเรียนไม่มีประสบการณ์ไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีความรู้พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ
คืนนั้น ก็นอนคิดทบทวนว่าแล้วจะยังไงต่อเราก็ต้องสู้
ครับ
อะไรที่ไม่รู้เราก็ต้องทำ
อืม ค่ะ
ครับผมแล้วก็พอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่ง ก็มาทำแต่ทีเนี้ยต้องดูรายละเอียดและตั้งสติและ
สู้ไหม
พิจารณาดีๆแล้วก็ค่อยๆทำค่อยๆทำก็ยังเกิดปัญหานั่นโน่นนี่สารตะ
ค่ะ
จนกว่าที่มัน จะเป็นน้ำปลาหวานที่แบบ
ลงตัว ครับ
เวลาชิมเองแล้วเฮ้ยมันได้ นะครับแล้วก็เลยส่งให้พรรคพวกเพื่อนฝูงเนี่ย ไปทานเล่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
ผลตอบกลับมาบอกว่าเฮ้ยมันขายได้นะ
อ
มันอร่อยแล้ว
ครับครับแต่ตอนนั้นผมก็ยังไม่เชื่อ
ืม
ครับ
ก็ยังส่งไปให้หลายๆกลุ่มเพราะว่าคนเราเนี่ยมันมีเพื่อนหลายกลุ่ม
อ่
ครับ
ครับก็นั่นแหละทุกสังคมแวดวงที่ผมมีเนี่ยก็ส่งไปให้เขาบอกว่ามันอร่อย
า
มันขายได้
มันอร่อยแล้วล่ะ
นานไหมคะพี่กว่าที่
มัน
เสียงตอบรับคิดว่ามัน
นั่นน่ะสิ
1 เดือนครับ
ได้ละพร้อมที่จะขายละ
1เดือนครับผม 1 เดือน
1 เดือนซึ่ง1 เดือนนั้นเราไม่มีรายได้เลยนะถูกไหม
ไม่มีครับลงทุน
ลงทุนอย่างเดียว
ครับ
ไม่ต้องบอกว่ากี่หลักนะคะคุณผู้ชมลงทุนอย่างเดียวนะแต่เขาไม่ถอยนะเดือนนึงก็ยังสู้
ครับ ครับ ครับก็สู้ครับ
เริ่มขายได้ขายให้ใครก่อนเป็นกลุ่มแรก
พี่น้องเพื่อนครับ
ค่ะ
อ๋ออันนี้ก็คือน่าจะเป็นเหมือนกับทุกคนเนาะขายในวงญาติพี่น้องก่อน
แล้วก็ ใช่ครับ แล้วทีเนี้ยผมยิ่งจุดประกายใหญ่มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเอาไปโพสต์ใน Facebook
ครับ
ครับก็เหมือนกับว่าแบบเชียร์เราอะประมาณนั้นทีเนี้ยมันก็
อ๋อ ค่ะ
ยิ่งเกิดแบบคนสนใจ
ออเดอร์มาละ
มาละมาละ
ครับ สอบถาม
ค่ะ
ก็มาลองแย่ๆซื้อจำนวนน้อยๆกันก่อน
ครับ
ครับ
อ๋อ
เราก็ขับรถไปส่งกำไรไม่ต้องพูดถึงนะครับ
ส่งเองด้วยนะคะมีขั้นต่ำไหมคะที่ไปส่งเนี่ยกระปุกเดียวไปส่งไหมตอนนั้นอ่ะ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับคือตอนนั้นน่ะเสียหน้าไม่ได้
กระปุกเดียวก็ส่ง โอ
อ๋อ้ โอเค
เสียใจไม่ว่าเสียตังค์ไม่เป็นไรแต่เสียหน้า
ไป ใช่ครับ
ค่ะค่าน้ำมันก็ยอม
ไม่ได้
ครับ
แม่สุด
เสียนะ
ยอม
ยอดจริง
นะคะ
ครับตอนนั้นน่ะคือทุกอย่างเนี่ยการจะเริ่มต้นเนี่ยมันจะต้องเจออุปสรรคแน่นอน
ครับ
ค่ะ
ทีนี้เราอยากรู้คำตอบที่มันจริงจังอ่ะที่มันเป็นจริงว่าเอ๊ะมันอร่อยจริงป่ะ
ครับ
คือในใจเรารู้อยู่แล้วว่ามันอร่อยแต่ว่าเอ้ยเรา
เพราะเราต้องชิมอ่ะ
ใช่ครับใช่เรารู้ว่ามันอร่อยแต่ทีเนี้ยเราเชียร์ตัวเองหรือเปล่า
อ่า
มันเกิด
ก็เลยเอาไป
ค่ะ
คำถามนี้ก็เลยนั่นแหละครับก็เลยจุดประกายมา
ให้ ยอมไปเลย
ในเรื่องครับก็เลยไปส่งทีเนี้ยปากต่อปากปากต่อปากปากต่อปากผมก็เลยเอาละ
อืม
ถึงคราวที่จะต้อง
ลงมือ
เต็มที่แล้วเพราะว่าเริ่มมั่นใจครับผม
เต็มที่แล้ว
ค่ะ
เริ่มมั่นใจทีเนี้ย จากจุดนั้นน่ะผมก็มามองว่าน้ำปลาหวานที่เราทำเนี่ยมันโอเคแล้วแต่เอายังไงให้มันสุด
ครับ นั่นก็คือ
เอาให้มันสุ
<laughs>
แล้วทำยังไงให้มันสุดๆครับ
ดๆวัตถุดิบครับ
นี
วัตถุดิบอันดับห่นึ่งอย่างแรกเลยที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ที่มาของวัตถุดิบ ใช่ครับใช่
สุดไปอีก
มีอะไร
ครับผม
ค่ะ
บ้างที่บอกว่าเด็ดๆ
ก็จะมีน้ำตาลมะพร้าวอันนี้จากอัมพวานะครับ
อ๋อ
อัมพวาอันนี้ก้อนละเท่าไหร่ครับ
100ครับ
ก้อนละ100นะครับก้อนละ100
ครับ
ซึ่งสุดมากในเรื่องของต้นทุนจริงๆ
บาท โอ้
ครับ
นะคะ
ยตายแล้ว
แล้วกว่าที่เขาจะได้เนี่ยเขาไม่ได้ว่าไปที่นี่ที่เดียวนะเขา
ครับ
ครับ
ไปมาหลายที่แล้ว
ไปตระเวนมาทุก
ใช่ครับ
แต่เขาบอกว่าอันเนี้ยมันเหมาะกับสูตรของเขาเขาถึงเลือกที่
ที่ ดีที่สุด
ครับ
นี่
ครับแล้วก็เคมีของเกษตรกรด้วยที่เราเวลาเราคุยว่าเราอยากได้แบบนี้แบบนี้อย่างนี้เขาทำให้เราได้
นะคะ ค่ะ
ครับ
นี่ไงสุดจริงๆ
เราก็เลย
อ่ะ
นะคะ
ตกลงซื้อกับเขาจนถึงทุกวันนี้
เมื่อกี้เนี่ยนะคะพี่ต้าบอกว่าให้คนอื่นชิมละว่าอร่อยนะคะ
ครับ
ครับ
ตัวเองชิมเองก็บอกว่าอร่อยแต่ว่ายังมีความไม่มั่นใจ
ครับ
ครับ
ใช่ครับ
ในช่วงแรกๆ
ครับ
ใช่
ใช่ไหมคะแต่ณตอนนี้เรามั่นใจขึ้นหรือยัง
ครับ มั่นใจนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เราต้องไปนวดที่วัตถุดิบ
ค่ะ
ครับ
จากตอนแรกเนี่ยเราใช้ของตลาดมาชิมเองเนี่ยนะครับกับพรรคพวกในแวดวงรอบตัวใกล้ๆเนี่ย ครับ เราก็เลยเอาให้สุดเลยวัตถุดิบหลักๆก็จะมีน้ำตาลนะครับ
ค่ะ
กะปิน้ำปลา ครับผมแล้วก็กุ้งแห้งเราต้องไปถึงที่ฮะ
ตอนนี้คือเราได้วัตถุดิบที่มันดีที่สุดแล้ว
อย่าง
ต้อง
ที่สุดยอดแล้ว
ในส่วนผสมที่ดีที่สุดแล้ว
พิสูจน์หน่อยพิสูจน์
ผมหาดีกว่านี้ไม่ได้แล้ว
ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วโอ้โหนี่พูดขนาดนี้แล้วพี่
<laughs>
ครับ
โอครับพี่โอช่วย
ต่อพิสูจน์เดี๋ยวมันทานกับอะไรได้บ้างพี่มีกี่รสกี่แบบพี่บอกหนูก่อน
เพราะ ก็จะมีรสดั้งเดิมนะครับตัวนี้จะเป็นรสดั้งเดิมก็คือ
อันนี้ดั้งเดิมเผ็ดไหมอันนี้เผ็ดไหม
ดั้งเดิม
เผ็ดอ่อนมากครับ
เผ็ดอ่อน
เผ็ดอ่อนมาก
เด็กทานได้
ครับ
โอเค
ผู้สูงวัยทานได้นะครับแล้วก็ตั
ครับ
<laughs> ผู้สูงวัยทานได้โอเคมอง
ว ครับทานได้
พี่โอ
ตามนี้เลย
ครับทานได้นะครับ
ทานได้ใช่ไหมพี่โอทานได้
แล้วอันนี้ล่ะคะ
ตัวนี้จะเป็นกะปิโหวนะครับ
กะปิโว
ครับผมครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนั้นครับ
อันนี้ก็จะเป็นน้ำปลาหวานรสเผ็ดครับผม
รสเผ็ด
นี่คุณชอบเผ็ดนี่
สำหรับ อันนี้ลูกค้า request มา
ครับ
ตอนแรกเรามีแค่2ตัว
ค่ะ
ครับ
ครับลูกค้าบอกว่าแล้วคนกินเผ็ดอ่ะไม่ได้นึกถึงเขาเลยเหรอ
อ๋ออ่ะพี่โอ ลองชิมซะหน่อย
ค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
พี่โอครับ
เดี๋ยว
นะครับผมขออนุญาตปรุงสดๆเลยครับ
พี่ต้าบอกมาคัมภีร์นี่นะเขาจัดให้พิเศษเขาขอคลุกให้พิเศษเชิญเลยค่ะ
ครับ
<laughs> ครับผม
เชิญเลยค่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวให้เราสองคนแบบพิเศษ
เดี๋ยวนะครับขอโทษนะครับคุณรี
เชิญเลยค่ะพี่ต้า ให้เวลาทำ30 วินะคะพี่ต้า
โอ้มือสั่นเลยครับ
<laughs> อันนี้ก็คือว่าพี่เขาเพิ่มใส่อะไรเข้าไปนะคะอันนี้เขาเรียกอะไรนะ
อันนี้เป็นเคล็ดลับเหรอฮะ เป็น
ใส่
คะ
กุ้งแห้ง
กุ้งแห้งครับผมกุ้งแห้งเนี่ยจะให้ texture นะครับก็คือความหนึบหนับความมันฮะความมัน
อ๋อครับ
นะครับ
โอเค
เดี๋ยวผมขอทีเดียวเลยครับ
ได้ค่ะ
โอเค
ผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราเริ่มชิมเลยดีกว่าไหม
พี่โอชิมเลยพี่โอชิมเลย
เดี๋ยวนะยังครับ
นะคะ
ว่าเป็นยังไง
ยังครับ
เอายังเหรอคะ
อีกนิดนึงครับใกล้เสร็จแล้วครับ
โอ้ใช่เหรอครับ
เร็วค่ะเร็วๆค่ะจะหมดเวลาแล้วค่ะพี่ต้า30 วิค่ะพี่ต้า
ครับ โอเค
มาแล้วค่ะ
โอ้โห
น้ำลายไหลแล้วนะคะตอนนี้น้ำลายฟูแล้วนะคะ
นะครับมือสั่นแล้วครับ
ไม่ได้ฟูมปากนะคะน้ำลายฟูมาแล้วค่ะ
พี่ต้าขายยังไงบ้างครับราคาครับที่ขายครับพี่
รอชิมแล้วค่ะ
135 บาทนะครับ
เริ่มต้นที่35 บาท
ใช่ครับกระปุ
แล้วกระปุกใหญ่เท่าไหร่ครับอันนี้คือกระปุกเล็ก 35
กใหญ่135 ครับ
กระปุกใหญ่ 135
135
ใช่ครับ
กระปุกเล็กล่ะคะ
กระปุกเล็ก75 บาทครับผม
75 บาทแล้วก็ยังมีมะม่วงอีกนะคะคุณผู้ชมที่เป็นแผงๆแบบนี้ด้วย
ครับ ครับ
พี่โอลองชิมดิพี่โอชิมสักหน่อย
ได้ค่ะ ดิฉันจะสามารถหยิบได้เลยเมื่อกี้บอกคุณผู้ชมว่าล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะเอาตะลิงปิ
หยิบได้เลยหยิบได้เลยหยิบได้เลย
เชิญเลยครับ
อันนี้คือถ้าคนที่เขาดูอยู่แล้วสนใจนะครับอยากจะสั่งเนี่ยต้องติดต่อได้
งเลยแล้วกันค่ะ พี่หนูเอาอันนี้เลยนะ
ฮะ
ที่ไหนยังไงบ้างครับพี่
หนูขออนุญาต
ครับ
ต้าครับ
เลยนะ
เอาเลยครับได้เลยครับ
พี่ต้าคนที่ดูอยู่ครับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ฮะ
กระปุกนี้ขอทั้งกระปุกเลย
สนใจเนี่ยต้องติดต่อได้ที่ไหนบ้างครับพี่
091ครับ709 9199ครับผม
รับไปขายได้ไหมครับพี่เป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหมครับพี่
ได้ครับยินดีครับวันนี้ผมมาบอกเลยว่าเรารับ OEM นะครับแล้วก็ต้องการ partner
ครับ
ครับ
ตอนนี้เราตั้งเป้าพิเศษน้ำปลาหวานไว้ยังไงครับในอนาคตครับผมตอนนี้มันเริ่มติดตลาดแล้ว
เราจะไป เราจะทำขายส่งให้ทั่วประเทศนะครับ
ค่ะพี่
แล้วก็เป้าหมายที่ใหญ่สูงสุดของเราก็คือจะต้องไปต่างประเทศให้ได้
โอ้โหเป็นไงครับพี่รสชาติ
นะครับ ครับ ครับ
สุดๆใช่ไหมอันเดียวไม่เคยพอด้วยขวัญอันนะฮะ
เดี๋ยวนะครับ
โอ้โหครับผม
ไม่ทานมะม่วงหน่อยเหรอครับ
โอเคครับ
พี่ช่วงนี้หนูแพ้ท้อง
ผมเชื่อว่าทุกคนที่ดูอยู่น่าจะดูไปแล้วก็กลืนน้ำลายไปเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อมาได้ที่ด้านล่างของเราเลยครับมีเบอร์อยู่สำหรับคนที่เขาดูคัมภีร์วิถีรวยอยู่พี่ต้ามีสิทธิพิเศษ
ครับ
อร่อยอ่ะ
อะไรให้ไหมครับสำหรับคนที่โทรเข้ามาอยากจะสั่งซื้อครับพี่
ก็ถ้าติดต่อเข้ามานะครับจาก
คัมภีร์วิถีรวย
คัมภีร์วิถีรวยนะครับขอให้แจ้งด้วยนะครับแล้วผมก็
ครับ
จะขายให้ในราคาพิเศษเลย
ครับ
นะครับสมชื่อแบรนด์เลยพิเศษน้ำปลาหวาน
พิเศษ
ครับผม
โอเควัน
ครับ
สุดยอดจริงๆอร่อยมากเอาอย่างนี้เราพูดสองคนเนี่ยมันไม่ถึงคุณผู้ชมโทรไปเลยดีกว่าค่ะแต่การันตีว่าอร่อยถูกใจแซ่บเวอร์แน่นอนค่ะ
น้ำลาย ครับผมวันนี้ขอบคุณพี่ต้ามากนะครับผม
ครับ ขอบคุณครับคุณดีมครับขอบคุณครับ
พี่ขอบคุณมาก
ขอ
ที่ให้
เลย
ให้พิเศษ
โอกาส
นะคะ
น้ำปลาหวานไปยังต่างประเทศไปยังทั่วโลกอย่างที่พี่ตั้งใจนะครับใครที่
ครับครับขอบคุณครับ
เนาะ
สนใจก็อย่าลืมติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็ช่วงหน้า
ใช่ค่ะ
มาซื้อของกันมา CF การสวนจะเป็นอะไรช่วงหน้าต้องมาติดตามกันนะครับผม สุดยอดเลยพี่เป็นไง ต้อนรับกลับเข้าสู่คัมภีร์วิถีรวยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะมา CF สินค้ากันแต่ว่าก่อนจะไป CF พี่โอครับมันยังไงฮะมันไม่หยุดมันต่อเนื่องมันยังไงครับพี่
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เหยียบคันเร่งอย่างเดียวเลยค่ะหยุดไม่ได้เลยคุณ
เหรอ
รสชาตินะคะมันไม่ได้เผ็ดแล้วมัน ทานได้เรื่อยๆและเข้ากับตะลิงปิงมากๆแนะนำเลยแนะนำเลย
ครับ โอเคโอเคโอเคนั่นพี่กินต่อไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะมาให้คุณผู้ชม
นะ แล้วคุณขายอะไร
ซื้อของกันดีกว่าช่วงนี้อากาศร้อนๆครับเผื่อว่าใครที่ต้องออกไปทำงานไปซื้อของไปกินข้าวด้านนอกเนี่ยอาจจะมีอาการวิงเวียนศีรษะวันนี้ผมมียาดมมาจำหน่ายแต่ว่าเป็นยาดมไม่ธรรมดานะครับผมตอนนี้คุณผู้ชมที่รออยู่ตอนนี้ผู้ค้ารออยู่ในสายแล้วครับผม
พร้อมแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้เสียงชัดแจ๋วเลยนะฮะสดใสเลยนะครับแนะนำตัวเองหน่อยครับว่าชื่ออะไรแล้วก็ขายอะไรครับ
เอาละ
แอมนะคะกับพี่ทิพย์ค่ะ
พี่ทิพย์ค่ะ
บ้านเราเมื่อก่อนเป็นโฮมสเตย์ที่รับฝรั่งนะคะ แต่ว่าวันนี้เรามียาดมชูใจตำรับวัดโพแล้วก็น้ำมันหอมระเหยเพื่อสุขภาพสำหรับธาตุเจ้าเรือนต่างๆค่ะ
โอ้โหอันนี้พร้อมขายหรือยังคะเดี๋ยวเราให้ขายเต็มที่เลยค่ะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ ก็ยาดมชูใจนะคะ เป็นยาดมตำรับวัดโพที่ ใส่สมุนไพรเต็มรูปแบบเลย มีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
ชะลูดค่ะอบเชยพริกไทยดำกานพลูละวานรสจันทร์สมุนละแว้งโกดสอโกดหัวบัวพิมเสนกระบุนและเมนทอนค่ะ
ซึ่งเหล่านี้นะคะก็จะเป็นยาดมเต็มรูปแบบที่ทำให้ทุกคนในช่วงที่หน้าร้อนแห่งนี้นะคะ สามารถที่จะมี ลมหายใจที่สดชื่น แล้วก็ป้องกันโควิดได้บ้างๆนะคะ เพราะว่าในส่วนของน้ำมันหอมระเหยที่เราใส่ลงไปในยาดมของเราอะค่ะ ก็จะมีสรรพคุณในการที่จะทำให้เราหายใจลึกขึ้น แล้วก็เหมาะกับธาตุเจ้าเรือนต่างๆ อันนี้นะคะ เป็นใน Essential Oil ที่เราเรียนมานะคะจากโรงเรียน น้ำมันหอมระเหยเพื่อสุขภาพเนี่ยเราทดลองมาแล้วนะคะ ซึ่งในแต่ละสูตรจะเหมาะกับตามธาตุเจ้าเรือนที่คนเกิดในเดือนต่างๆ เช่นบางคนไม่รู้ว่าถ้าเราเกิดเดือนมกราคมเนี่ยอันนี้เราเป็นธาตุดินนะคะ ถ้าเราดมกลิ่นที่เหมาะกับเราเราก็จะชื่นใจแล้วก็ทำให้ร่างกายสดชื่นมากขึ้นค่ะ
ช่วยในการปรับสมดุล
ค่ะ แล้วก็ถ้าใครสนใจนะคะ ติดต่อมาได้เลยที่ Facebook Page Family Fresh Farm นะคะ แล้วก็เรามีเวิร์กช็อปด้วย ถ้าใครสนใจอยากจะทำเป็นอาชีพ
อืม
ครับ
นะคะ ก็มาที่บ้านเราได้เลยค่ะ
สุดยอด ขายยังไงครับขายยังไงครับชิ้นละเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะ
ราคาราคา
ครับ
โอเค
ค่ะ
ราคาครับ
ได้ค่ะ ยาดมชูใจอันนี้นะคะ จะขายที่ขวดละ 40 บาทค่ะ ส่วนน้ำมันหอมระเหยตามท่าเจ้าเรือนนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้จะขายที่ 200 บาท เพราะว่าบ้านเรามีต้นไม้เยอะเราสามารถสกัดน้ำมันหอมระเหยจากต้นไม้ได้เองค่ะ
อื
โอ้โห
มค่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอยากรับเอาไปขายหรือว่ารับตัวแทนจำหน่ายสามารถทำได้ไหมคะ
ยินดีเลยค่ะ แล้วก็สามารถมาที่บ้านเราได้เลย หรือว่าติดต่อทาง Facebook Page ได้เลย อยากให้ทุกคนมีอาชีพ เพราะว่าอันนี้เป็นภูมิปัญญาของไทย แล้วก็ทุก
ครับ
ค่ะ
คนสามารถทำได้นะคะ
ครับผมโอเคขอบคุณมากนะครับขอให้ขายดิบขายดีนะครับ
สุดยอด
ค่ะขอบพระคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
Family Fresh Farm นะครับผมโอ้น่ารักมากๆเลยอ่ะโอ้โห
ใช่นะคะ ถูกต้องนะคะแล้วเขายังพร้อมที่จะแบ่งปันอาชีพหรือว่าภูมิปัญญาของเขาให้กับคนอื่นอีกสนใจก็อย่าลืมโทรไปนะคะคุณผู้ชมและทั้งหมดนี้ก็คือธุรกิจต่างๆที่น่าสนใจที่เป็นอีกหนึ่งหนทางหนึ่งจะสร้างความร่ำรวยให้กับตัวคุณเองแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องมีความอดทนซื่อสัตย์และพยายามอย่าท้อก่อนค่ะ
ใช่ ครับผม ครับ ครับผมวันนี้หมดเวลาของรายการคัมภีร์วิถีรวยแล้วนะครับกลับมาเจอกันได้ใหม่อีกครั้งวันจันทร์และวันอังคารหน้าบ่ายโมงทางช่อง 9 MCOT HD หมายเลข 30 วันนี้พี่โอและน้องดีมต้องขอลากันไปก่อนขอให้ทุกท่านรวยและไม่เป็นหนี้สวัสดีนะครับผ
โอเคสวัสดีค่ะ
มสวัสดีครับ
คุณไม่ยอมทานเหรอเนี่ยชิ้นหนึ่งอ่ะ เอาไหมเอาเลยเอาเลยชิ้นหนึ่งหยิบเลยหยิบเลยหยิบเลย